สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมขออนุญาตมาสอบถามความพึงพอใจในการรักษาที่คลินิกผิวหนังมหานครนะครับ คุณภูวดลครับ
ครับผม
ครับ เป็นโรคอะไรมาครับ ก่อนที่จะมาพบแพทย์ที่เนี่ยครับ
ก็อาการของโรคที่ผมเป็นนะครับผมจะมีอาการผม ร่วงนะครับผมเป็นผมร่วงที่บริเวณหนังศีรษะนะครับซึ่งขนาดของผมที่ร่วงเนี่ยจะอยู่ประมาณเท่าเหรียญ5บาทนะครับก็อยู่บริเวณข้างหลังหัวผมเนี่ยนะครับแล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยอาการผมร่วงเนี่ยมัน เป็นแค่จุดเดียวเลยแล้วก็เหมือนกับว่า เหมือนมีคนเอามีดโกนเนี่ยมาโกนผมบริเวณนั้นออกไปเลยนะครับ
ครับ
ครับผม
แล้วเป็นมานานหรือยังครับ ระยะเวลาที่เป็นนะครับ
ระยะเวลาที่ผมเป็นเนี่ยคือ เป็นมานานมากนะครับประมาณ8เดือนนะครับซึ่ง ช่วงที่ผมเป็นเนี่ย8เดือนแรกเนี่ยผมก็ต้องมา ผมก็ไปหาหมอนะครับแล้วก็รักษานะครับ โดยที่มีหมอเนี่ยผมในช่วง8เดือนที่ผมเป็นเนี่ยผมก็ไปพบหมอประมาณ 2-3 เจ้านะครับแล้วก็ มีการวินิจฉัยโรคที่แตกต่างกันไปแล้วก็แนวทางการรักษาที่ผมก็ปฏิบัติตามแล้วประมาณ2เดือนอะไรเงี้ยครับแต่ละที่นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้เห็นผลเท่าไหร่นะครับ
อาการเครียดไหมฮะช่วงนั้น
เครียดตอนนั้นเครียดมากครับเพราะว่าตอนนั้น ต้องทำงานด้วยแล้วก็ ตรงเนี้ยมันค่อนข้างแบบเห็นชัดเจนนะครับผมแล้วก็ ช่วงนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับเพราะว่าเหมือนจะ เริ่มตัดใจแล้วก็ต้อง ไว้ผมยาวนะครับไว้ผมด้านหลังให้ยาวให้ cover ตรงที่เป็นแล้ว
แล้วรู้จักที่คลินิกผิวหนังมหานครได้อย่างไรครับ
พอดีวันนั้นเนี่ยไปเจอกับเพื่อนท่านหนึ่งนะครับแล้วก็เพื่อนบังเอิญเห็น รอยโรคของเรานะครับแล้วก็ เพื่อนก็เลย บอกว่าเฮ้ยพี่ชายเขาเนี่ยเป็นโรคเดียวกันเลยแล้วก็เราก็นั่งคุยกันแล้วปรากฏว่าพี่ชายเขาเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์การรักษาที่ยาวนานเหมือนกันแล้วก็เครียดนะครับว่าเอ้ยรักษานานเท่าไหร่ก็ไม่หายจนพี่ชายเขาเนี่ยมาเจอที่ คลินิกผิวหนังมหานครนะครับเขาก็เลยให้นามบัตรผมมาแล้วก็ ผมก็เลยได้มารักษาที่นี่ครับ
แล้วรักษาที่นี่มาเจอคุณหมอเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้ว เป็นความประทับใจนะครับผมนอกเหนือจากที่ผมรักษาที่นี่แล้วโรคผมหายนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นการรักษาเนี่ยคุณหมอได้มีการวางแผนการรักษาที่ชัดเจนนะครับมีการ วิเคราะห์โรคนะครับแล้วก็ บอกรายละเอียดที่มาการดูแลตัวเองนะครับผมแล้วก็ รวมไปถึงไทม์ไลน์ในการรักษาโรคอย่างเขาเรียกว่าเป็นระบบนะครับ ครับผมก็ การรักษาเนี่ยคุณหมอก็วินิจฉัยโรคมีการคุยกับเราถึง ไม่ได้เกี่ยวกับโรคด้วยนะครับเพราะว่าคุณหมอท่านแจ้งว่าแบบบาง
วิธีปฏิบัติตัว
ใช่ฮะแล้วก็บางเรื่องเนี่ยคือหมอเขาจะสืบว่าบางเรื่องเนี่ยมีอะไรที่เป็น habit เราที่เป็นเหตุของโรคไหมอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
พอถึงขั้นการรักษาเนี่ยก็บอกเลยว่าเอ้ยการรักษาจะเริ่มที่ตรงนี้นะครับแล้วก็
อืม อืม
ช่วงระยะเวลาเท่าไหร่อาการจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งอาการของผมเนี่ยก็ได้มีการฉีดยานะครับแล้วก็ภายใน1เดือนเนี่ยผมก็เริ่มขึ้นนะครับก็เป็นไปตามที่คุณหมอได้แจ้งไว้นะครับ
โอ้ขอบคุณมากครับก็ตอนนี้ หาย100%
ตอนนี้อาการหาย 100% ครับก็ ประทับใจมากเพราะว่า เวลาคนที่เป็นโรคอะไรเงี้ยครับมันทำให้ขาดความมั่นใจนะครับแล้วก็ ช่วงนั้นก็เหมือนเรามืดแปดด้านแล้วครับจนได้มาใช้บริการที่นี่แล้วก็ตอนนี้ก็หายปกติใช้ชีวิตได้เป็นปกติแล้วครับ
ขอบคุณมากครับคุณภูวดลแล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับ ครับ
แล้วมีอะไรก็สามารถปรึกษาคลินิกผิวหนังมหานครได้ขอบพระคุณครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ